อีนี่มึงคือนอนได้ ตับมึงสิบ่ฟงออกมาบ่ โอ้ย มึงเรียนยิมนาสติกติ มึงบ่ปวดแอวติ มึงนอนหลับจั่งใด หายใจทางใด ทางไสบือติ คือเด้งคักแท้